ไปเบิ่งหมอลำเฮ้ย เมื่อคืนนี่ไปเบิ่งหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ พากันเมาเนาะ เมียก็ห้าว ห้าว ห้าวด้องด้อง เบิ่งหมอลำม่วนหลาย ปกติเที่ยวแต่ผับ เต้นเด้างะเด้างาม ได้รับบาดเจ็บสาหัสจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ แม่ใหญ่ปอยเป็นอาการจั่งใดแน่ เป็นจั่งใดแม่ ฮะ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งดู เบิ่งหัวเข่าก่อนเด้อ อันดับแรก ว้าย ตายแล้วครับ ไปเด้าท่าใด ใส่เบิ่งข้างนี้ ป๊าด เจ็บสองข้าง ที่สำคัญเลย อันนี้คือเรายังไม่ทราบว่าอาจจะมีกระดูกแตกหักหรือเปล่า หรือว่าเส้นเอ็นพลิกหรืออะไรยังไงนะ อันนี้ก็คือเจ็บนะครับ เจ็บมาก เป็นจั่งใดแม่
อยากแปรงฟัน
อยากแปรง อยากสีแข้ว เมื่อคืนนี่บ่ค่อยเจ็บปานใดแม่นบ่ เพราะว่ายังเมาอยู่ ตอนนี้รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว แล้วสิพาแม่ใหญ่ปอยไปหาหมอ แต่อันดับแรกต้องให้เราแปรงฟันก่อนนะครับ ย่างเข้าไปแปรงเองบ่ได้ เฮ้ย ย่างเข้าไปสีแข้วเองบ่ได้ เดี๋ยวเฮาไปตักน้ำมาให้ลาวสีแข้วก่อนเด้อ คราวหนึ่ง อ้าว เอายาสีฟันบ่
แปรงสีฟัน
อ้าว แปรงสีฟันกับยาสีฟัน <laughs> มันทรมานปานนั้นติ ไปอีกบ่หมอลำ
บ่ไปแล้วจ้า
บ่ไปแล้วจ้า เอา เดี๋ยวเราสีแข้วแล้วก็สิพาเราไปหาหมอโรงบงโรงบาล โห เอิ้นพ่อใหญ่มังกรให้เฮาแหน่เด้อเฮ้ย พ่อใหญ่มังกรเอ้ย เฮาไปหาโตบ่ได้มื้อนี้ โตมาหาเฮาอยู่บ้านเด้อ เด้อเฒ่าเด้อ